โลกเคยผ่านสงครามโลกมาแล้วสองครั้ง และทุกครั้งมนุษย์มักเชื่อว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้าย แต่ประวัติศาสตร์สอนเราว่า สงครามไม่ได้เริ่มจากความเกลียดชังเสมอไป มันเริ่มจากความกลัว ความไม่เข้าใจ และการตัดสินใจเล็กๆ ที่ไม่มีใครคิดว่าจะบานปลาย คลิปนี้ไม่ใช่การทำนาย ไม่ใช่การชี้ว่าใครผิดหรือถูก แต่คือการตั้งคำถามว่า ถ้าโลกกลับเข้าสู่สงครามใหญ่อีกครั้ง ชีวิตของมนุษย์ธรรมดาจะเปลี่ยนไปอย่างไร สงครามโลกในยุคปัจจุบันจะไม่เริ่มจากการประกาศอย่างเป็นทางการ ไม่มีใครออกมาบอกว่าตั้งแต่วินาทีนี้โลกเข้าสู่สงครามแล้ว แต่จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ความตึงเครียดทางเศรษฐกิจ การคว่ำบาตร สงครามข้อมูล ข่าวปลอม ความไม่ไว้ใจกันระหว่างประเทศ ในช่วงแรก คนส่วนใหญ่จะยังใช้ชีวิตตามปกติ ทำงาน ใช้โทรศัพท์ ดูข่าว และคิดว่าสถานการณ์คงไม่ถึงขั้นนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง สิ่งที่เคยคิดว่าไกลตัว เริ่มส่งผลกับชีวิตประจำวัน เมื่อความขัดแย้งขยายตัว ประเทศต่างๆ จะเริ่มเลือกข้าง ไม่ใช่เพราะอยากรบ แต่เพราะไม่เลือกไม่ได้ การค้า พลังงาน อาหาร และเทคโนโลยี จะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังไม่แพ้กองทัพ ประเทศเล็กจำนวนมากอาจไม่ได้อยากเข้าร่วม แต่ถูกดึงเข้าไปโดยอ้อม จากการพึ่งพาทรัพยากร หรือข้อตกลงเดิมที่มีอยู่ โลกจะไม่แตกออกเป็นสองฝ่ายชัดเจนทันที แต่จะค่อยๆ แข็งตัวเหมือนน้ำที่กำลังกลายเป็นน้ำแข็ง สงครามในศตวรรษนี้ไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยการยิง ระบบไฟฟ้าอาจล่ม อินเทอร์เน็ตขัดข้อง ดาวเทียมสื่อสารถูกรบกวน ธนาคารไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เมืองหนึ่งอาจหยุดทำงาน ทั้งที่ไม่มีเสียงระเบิดแม้แต่นัดเดียว สำหรับประชาชนทั่วไป ผลกระทบจะมาในรูปแบบของน้ำมันแพง อาหารขาดแคลน และสินค้าจำเป็นหายไปจากชั้นวาง สงครามอาจไม่อยู่ในสนามรบ แต่อยู่ในบ้านของคุณ ในคลิปนี้เราไม่พูดถึงภาพรุนแรง แต่พูดถึงผลกระทบในภาพรวม ถ้าอาวุธที่มีอานุภาพสูงถูกใช้แม้เพียงจุดเดียว ผลกระทบจะไม่หยุดอยู่แค่ประเทศนั้น การเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ อุณหภูมิโลก และการเกษตร อาจได้รับผลกระทบในวงกว้าง ประเทศที่ไม่ได้อยู่ในสงคราม อาจเผชิญกับภาวะอาหารขาดแคลน และความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ ในโลกที่เชื่อมโยงกันถึงขนาดนี้ ไม่มีใครอยู่นอกสงครามได้จริง เมื่อระบบปกติหยุดทำงาน สิ่งสำคัญที่สุดจะเปลี่ยนไป เงินอาจไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่คืออาหาร น้ำ และความปลอดภัย ผู้คนจะให้คุณค่ากับชุมชนใกล้ตัวมากกว่าระบบใหญ่ที่เคยพึ่งพา การอพยพ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และการปรับตัวจะกลายเป็นเรื่องปกติ สงครามไม่ใช่เรื่องของทหารเท่านั้น แต่คือเรื่องของทุกคน เมื่อสงครามจบ โลกจะไม่กลับไปเหมือนเดิม แผนที่อาจเปลี่ยน เศรษฐกิจโลกอาจจัดระเบียบใหม่ และความเชื่อมั่นระหว่างประเทศ อาจต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟู ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่า หลังสงคราม มนุษย์มักตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ มันคุ้มค่าหรือไม่ แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ เราจะเรียนรู้อะไรเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก สงครามโลกไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเกิดจากการตัดสินใจของมนุษย์ และสามารถป้องกันได้ด้วยความเข้าใจ การสื่อสาร และการเรียนรู้จากอดีต คำถามสุดท้ายไม่ใช่ใครจะชนะ แต่คือ มนุษย์จะเลือกอนาคตแบบไหนให้กับโลกใบนี้